ขอให้บารมี ปู่ศรีสัตตนาคราช แล้วก็หลวงปู่สวง ปกปักรักษามอบโชค ให้สุผู้สุคนที่เขามาเบิง ผู้ใดที่เขาศรัทธาขอให้เพิ่นได้รับโชค คืองวดวังหันที่ผ่านมา ได้รับเงินแสน ได้รับเงินล้าน ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนั้น หนุนนำให้สุผู้สุคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ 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 สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหนองอยู่บ้านไอ้กบนาครับ บ่าวหนองนอนอยู่บ้านไอ้กบนาเนาะมื้อคืนบ่าวหนองไปหยังสิบ่าวหนองฝันอีกแล้วครับ ฝันอีกแล้ว ฝันเห็นไผ ฝันเห็นปู่ศรีสัตตนาคราชครับมื้อคืนจังๆเลย อันหูเมื่อขึ้นมาตอนตี 4นั่นล่ะ ว่าสิปลุกไอ้กบนามาเว้าความฝันตอนตี 4ก็เลย มันจังไดล่ะ มันยังเดือกแหงอยู่ ก็เลยเอ้าว่าสินอนต่อจากข่าว ยังบ่ทันได้นอนอยู่ครับตั้งแต่ตี 4เท่าเดียวดี ก็เลยว่า เลยปลุกไอ้กบนามาเว้าความฝันเมื่อคืนฝันว่าจังไดเมื่อคืนนอนอยู่มึงจะขนลุกขนาดนี้ขนลุกเลย ฝันว่าอันมีต้นโพต้นโพใหญ่ต้นโพใหญ่อันขึ้นด้านหลังรูปปั้นหลวงปู่อู้ใหญ่แห้งแบบใหญ่ใหญ่แบบคุ้มเลยเด้คุ้มเศียรปู่เลย ขนาดหลวงปู่ว่าองค์ใหญ่แล้วต้นโพต้นนั้นใหญ่กว่าอีกก็แล้วเฮ้ยจะได้มาแปลกๆอีกเนาะบาดนี้ มานอนเฮือนไอ้กบยามใดฝันเห็นปู่ยามนั้นนี่เทื่อที่สามแล้วเด้
อืม
นี่เทื่อที่สามแล้ว มาเทื่อแรกกะขี่รถอัน
รถเก๋ง
รถเก๋งมาเลขก็ออกไอ้
258
258เนาะมางวดที่สองรอบที่สองก็ว่าขี่มอไซค์มาก็มาไอ้ฝันแล้วก็มาออกตัวหนาเนาะออกตัวหนาเลขมอไซค์เนาะที่น้องโตโต้อันเว้าไว้
อืม
ที่เฮาไปมื้อนั้นเนาะแล้วน้องโตโต้ก็เว้าไว้ว่าอัน567เนาะ567แล้วมันก็มาออก597มีตัวเลขว่างไว้ให้อยู่เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงมื้อนี้ก็ฝันอีกแล้วครับแต่ว่าในความฝันนั่นเห็นต้นโพนั่นแต่ว่าใบนั่นระยิบระยับเลยเด้งามแห้งก็เลย คิดในใจว่า ปะปู่เพิ่น อันเฮ็ดหยังให้เห็นอีกน้อว่าซั่น ตอนแรกว่า บัดนี้ในความฝันน่ะก็เลยย่างไปกราบหลวงปู่สวง ก็เลยย่างไปกราบหลวงปู่สวงก็บอกว่า มื้อนี้ ลูกได้มาหาแล้วว่าซั่นในฝันนะมื้อนี้ลูกได้มาหาแล้ว บัดนี้พอได้ยิน พอได้สุดคำเว้าว่า ลูกมาหาแล้วเสียงลมมาเลยเด้อบัดนี้ เสียงลมพัดมาเลย พัดมาทางด้านหลังอัน หลวงปู่น่ะ แบบเย็น แบบ อู้เย็นเย็นแบบบอกบ่ถือเลยล่ะ บัดนี้ก็เลย มองไปหาหลวงปู่ศรีสัตตนาคราชนะ ก็เห็นต้นโพธิ์ใหญ่คุ้มเลยเด้คุ้มด้านหลังหลวงปู่เลย ก็เลยอู้ยงามแฮง ตอนแรกคิดในใจเด้ตอนแรกคิดในใจว่า คันหลวงปู่ คันปู่เลาเว้าอีหยังนำ ก็คือสิดีนะ แต่ปู่เลาบ่เว้า เลาก็นิ่งอยู่ พอบัดนี้ ต้นโพธิ์ต้นนั้น ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงคน ได้ยินเป็นเสียง คนแก่ มาจากด้านหลัง ได้ยินแต่เสียงแต่ว่าฮึฮึฮึ จังซี่นะคือเสียงหัวเราะก็บ่แม่นหรือว่าเสียงคำรามก็บ่แม่นแต่ว่ามันเป็นเสียงคือผู้ชาย ผู้เฒ่าเสียงแหบๆแบบฮึฮึฮึมาจากด้านหลังก็เลยบอกว่า ก็เลยยกมือไหว้ ไอ้ ปู่คันปู่สิมาให้โชคอีก ก็ขอให้มาเด้อปู่เด้อว่าซั่นขอให้ได้โชคอีกเพราะว่างวดว่าหันก็ถือ97เนาะ
แต่ว่าทะเบียนรถบ่น้องนะมัน
ฝันที่สองน่ะ
ทะเบียนรถบ่น้องมัน3โตเลยเด้
แม่น
3โตหนาเลย 397 597นะ
3โตหน้า 5 567 597
อืม
หรือว่า งวดนี้สิมา ทางหลังบ่
ก็บ่แน่เด้อฝันเห็นข้างหลังปู่เนาะ
แม่น
อืม
ในความฝันนั่นคือมาจากข้างหลัง ต้นโพมาจากข้างหลัง หรือสิมา3ตัวท้ายบ่
อืม3ตัวท้ายอีหยัง
678
678
678หรือ978ก็ได้
แต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับว่ามาเทื่อแรกฝันก็ได้3ตัวเด้258มารอบ2ก็ฝันได้567มันออก597
แม่น แม่นแล้วก็97นำ
แล้วงวดนี้ก็ฝันเห็นตัวโพข้างหลังมา 3ตัวหลังบ่
แม่น หรือสิมา3ตัวหลังบ่678หรือสิเป็น978ก็เป็นไปได้
แม่น
เนาะ เดี๋ยวสิแปะทะเบียนรถให้อีกเทื่อนึง
เพราะว่าฝันงวดนั้น เพราะว่าเอาทะเบียนรถใส่ให้เบิ่งอยู่เนาะ
แม่นแล้วก็
ดำจึงครึ่งเลย
เลขที่บ้านไอ้กบก็108เนาะอย่าถิ่มเด้อครับเด้อ08ก็10 80หรือ81ก็ได้ เนาะ ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ในความฝันบัดนี้บ่าวหนองก็เลย ก้มลงกราบปู่ บัดนี้ตอนก้มลงกราบปู่นั่นล่มมาเลยเลยเสียงนั้นแฮงดังชัดขึ้นแฮงเลยว่าเลย เสียงแบบ <laughs> ฮือมานี่ล่ะสามเถื่อ บ่าวหนองก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นบางตอนตี 4นะ ก็เลยว่าสิปลุกไอ้กบหน้ามาเว้าฝันตอนตี 4บ่ ก็เลยว่ามันเดือกอยู่ก็เลยว่าเอ้านอนซะก่อน จังไดก็นอนบ่หลับคมตาลงจังไดก็นอนบ่หลับ ก็จะได้มานั่งคิด ทบทวน ก็เลยว่า ตื่นมาเดี๋ยวมาเว้าความฝันดีกว่าว่าซั่น เดี๋ยวตัวเลข ที่บ่าวหนองสิวางไว้ให้เด้อ งวดนี้นะครับจังๆละ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ บ่าวหนองสิวางไว้ให้852 81 82แล้วก็87ครับ แล้วก็เลขที่บ้านไอ้กบหน้านำ108
อืม
เพราะว่าบ่าวหนองฝันอยู่บ้านไอ้กบหน้าแต่งวดบางตอนนั้นเนาะมันออกเลขที่ อันรถยนต์เนาะ ไอ้285นะ แต่ว่างวดนี้ให้อีกครับ ขอให้ ได้รับโชค จากปู่ศรีสัตตนาคราชสุผู้สุคนนะครับ เพราะว่า บ่าวหนองมาบ้านไอ้กบหน้านี่ฝันดีแท้ๆ ก็เลยว่า หรือเพิ่นมีความเกี่ยวพันกันบ่คิดในใจเลย
อืม
มีความเกี่ยวพันกันบ่หรือว่า จิตบ่าวหนอง อยู่กับปู่บ่ บ่าวหนองก็สิไป จุดธูปปู่นำ แล้วก็สิไปจุดธูปปู่แล้วก็สิไปเสี่ยงเซียมซี ไอ้กระท่อมหลวงปู่สวง คือเก่า สิได้เลขตัวใดสิได้ตัวใด เดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวหนองก็สิ มาเว้าความฝัน สู่ฟังนี่แหละครับผมบ่าวหนองฝันดี
แต่บอกทุกคนว่าอย่าลืมทะเบียนรถเด้อ อย่าลืมทะเบียนรถเด้อ
ขอย้ำอย่าลืมทะเบียนรถ678หรือ978เดี๋ยวบ่าวหนองสิแปลตัวเลขให้อีกเทื่อนึง เนาะครับเนาะ จังใดก็ขอให้ ทุกคน โชคดีครับ1 มีนา 65ขอให้บารมี ปู่ศรีสัตตนาคราช แล้วก็หลวงปู่สวง ปกปักรักษามอบโชค ให้สุผู้สุคนที่เข้ามาเบิง ผู้ใดที่เขาศรัทธาขอให้เพิ่นได้รับโชค คืองวดวังหันที่ผ่านมา ได้รับเงินแสน ได้รับเงินล้าน ได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนั้น หนุนนำให้สุผู้สุคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ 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 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปจุดธูปปู่ แล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีไอ้หลวงปู่สวงเนาะ เดี๋ยวสิเป็นตัวใดหรือจังใด เดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหน่องก็มีความฝันมาเว้าสู่ฟังส่ำนี้นะครับ บ่ยาวดอกครับ สั้นๆ นะครับเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ 1 มีนา 65 รวยรวยรวยไปนำกันครับผม สวัสดีครับ